รายการ
รายการ
ตะลุยแดนต่างดาว
ตะลุยแดนต่างดาว
ดำเนินรายการโดย เยมา รุจิโรจน์สกุล
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กับผมดีเจเยมาก็ได้กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในรายการตะลุยแดนต่างดาว สนับสนุนโดยฟิล์มสีโกดัก ฟิล์มสีโกดักถ่ายแล้วได้สีสวยกว่าฟิล์มขาวดำฟูจิ และในวันนี้นะครับ รายการของเราก็จะพาทุกท่านไปรู้จักดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ๆบ้านของเรานี้เอง นั่นก็คือดาวอังคารครับ ดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 4 และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 7 ในระบบสุริยะจักรวาล ดาวอังคารมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 6,794 กิโลเมตร ใหญ่กว่าครึ่งหนึ่งของโลกทีเดียวนะครับ มีมวลประมาณ 642,000 ล้านล้านล้านกิโลกรัม หรือราวเศษ1/9ของมวลโลก มีความโน้มถ่วงที่พื้นผิวราว 38% ของผิวโลก ดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 227,940,000 กิโลเมตรโดยดาวอังคารจะโคจรเป็นวงรีรอบดวงอาทิตย์และมีระยะห่างระหว่าง 206.6 ถึง 249.2 ล้านกิโลเมตร บนดาวอังคารนะครับจะมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ -65 องศาเซลเซียส ขณะที่อุณหภูมิจริงจะอยู่ระหว่าง -140 ถึง 20 องศาเซลเซียส ดาวอังคารมีดาวบริวารเล็กๆ 2 ดวงคือโฟบอสหมายถึงความกลัว และเดมอสหมายถึงความน่ากลัว โดยความหมายของชื่อดาวบริวารทั้งสองนี้นะครับก็จะสอดคล้องกับชื่อของดาวอังคารในภาษาอังกฤษที่ว่า Mars ซึ่งแปลว่าเทพเจ้าแห่งสงครามของชาวโรมันนั่นเอง ดาวอังคารมีความหนาของชั้นบรรยากาศราว 0.7% ของโลกเท่านั้น แต่ก็เพียงพอที่จะเกิดลมหรือพายุไต้ฝุ่นได้ โดยชั้นบรรยากาศจะประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ 95.3% ไนโตรเจน 27% อาร์กอน 1.6% ออกซิเจน 0.15% ไอน้ำ 0.03% และยังมีสารประกอบอื่นๆเป็นส่วนประกอบอีกนะครับ บนพื้นผิวดาวอังคารนี้ก็จะประกอบด้วยหินที่เป็นจำพวกโลหะและเหล็กจำนวนมาก ทำให้เมื่อเรามองจากโลกจะเห็นดาวอังคารเป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ฟังก็ได้รับทราบข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้กันไปบ้างแล้ว แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ทางทีมงานตะลุยแดนต่างดาวของเราก็จะพาท่านผู้ฟังไปสำรวจดาวอังคารกันครับ ขณะนี้ดีเจภาคสนามของเรา2คนคือคุณเกียวโกะกับคุณเชียเนิร์ดก็ประจำอยู่ที่ดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเกียวโกะครับ
สวัสดีครับคุณเยมาครับท่านผู้ฟังครับขณะนี้ผมโคจรอยู่บนวงโคจรของดาวอังคารนะครับ ซึ่ง ดาวอังคารอยู่ห่างจากโลกถึง80ล้านกิโลเมตรนะครับซึ่งทำให้สัญญาณของผมเนี่ยไปถึงภาคพื้นสนามโลกเนี่ยช้าไปประมาณ5วินาทีนะครับคุณเยมา
ครับผมคุณเกียวโกะครับตอนนี้ไม่ทราบว่าทางคุณเกียวโกะกับคุณเชียเนิร์ดพร้อมหรือยังครับ
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ
ถ้างั้นตอนนี้ผมก็จะขอมอบหน้าที่ในการดำเนินรายการช่วงนี้ให้กับคุณเกียวโกะและคุณเชียเนิร์ดนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณเยมาครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมเกียวโกะนะครับขณะนี้ผมอยู่บนกระสวยอวกาศโนโซมิซึ่งเป็นกระสวยอวกาศของญี่ปุ่นนะครับผมลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศที่ค่อนข้างเบาบางของดาวอังคารโคจรอยู่ในระดับสูงพอที่จะเห็นดาวอังคารชัดด้วยตาเปล่านะครับเอาละครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจมาเยี่ยมชมดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารอยู่ห่างจากโลกประมาณ80ล้านกิโลเมตรนะครับท่านสามารถเดินทางมาดาวอังคารได้โดย2วิธีนะครับโดยวิธีแรกเนี่ยคือการขึ้นกระสวยอวกาศโดยวิธีนี้เสียค่าใช้จ่ายประมาณ100ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือตีเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ 4,500 ล้านบาท โดยท่านสามารถขึ้นกระสวยอวกาศได้ในหลายประเทศที่มีโครงการสำรวจอวกาศนะครับเช่นอเมริกาญี่ปุ่นหรือรัสเซียเป็นต้น โดยการเดินทางด้วยกระสวยอวกาศเนี่ยใช้เวลาประมาณ90ชั่วโมงสำหรับท่านที่เดินทางด้วยกระสวยอวกาศที่มีความเร็วประมาณ5มัคนะครับ5มัคเนี่ยตีแล้วก็คือ5เท่าของความเร็วเสียงนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ท่านสามารถเดินทางมาดาวอังคารได้นะครับคือการเข้าสตาร์เกตนะครับโดยสตาร์เกตเนี่ยตั้งอยู่ที่ฐานทัพอาริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับวิธีนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่ามากคือใช้เงินประมาณ45ล้านบาทเท่านั้นนะครับและรวดเร็วกว่าคือท่านสามารถถึงดาวอังคารได้ในพริบตานะครับแต่วิธีนี้มีความเสี่ยงอยู่คือท่านอาจจะหลงไปอยู่ในมิติอื่นได้นะครับ เอาละครับสำหรับท่านที่เป็นห่วงเรื่องอาหารการกินบนดาวอังคารท่านไม่ต้องเป็นห่วงมันนะครับเพราะว่าท่านสามารถรับประทานอาหารบนดาวอังคารได้เหมือนที่ท่านรับประทานบนโลกนะครับเพียงแต่ว่าชาวดาวอังคารเนี่ยจะรับประทานอาหารด้วยมือเพราะว่าดาวอังคารเป็นแรงดูดน้อยกว่าโลกมากนะครับทำให้ของเล็กๆเนี่ยลอยได้ และสำหรับเรื่องที่พักบนดาวอังคารนะครับท่านสามารถเลือกที่พักได้2แบบคือ การพักบนกระสวยอวกาศนะครับซึ่งวิธีนี้ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ100ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือเป็นเงินไทยประมาณ45ล้านบาทต่อคืนนะครับหรือท่านสามารถเลือกพักบนดาวอังคารได้ โดยโรงแรมบนดาวอังคารคิดค่าใช้จ่ายประมาณคืนละ 1,000 ดอลลาร์ดาวอังคารนะครับซึ่งตีเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ500บาทเท่านั้นนะครับ เอาละครับผมคิดว่าท่านผู้ฟังเนี่ยคงอยากจะไปเยี่ยมชมพื้นผิวดาวอังคารกันบ้างแล้วนะครับ คุณชัยเนิร์ดครับ
ครับผม
คุณชัยเนิร์ดอยู่ในสายกับเรานะครับขณะนี้ผมขอมอบหมายให้คุณชัยเนิร์ดพาท่านผู้ฟังไปเยี่ยมชมพื้นผิวดาวอังคารได้เลยครับ
ได้ครับคุณเกียวโกะครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับตอนนี้ผมดีเจชัยเนิร์ดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนพื้นผิวของดาวอังคารเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้อากาศในดาวอังคารดีมากนะครับท้องฟ้าโปร่งนะครับเห็นดวงอาทิตย์ชัดเจนทีเดียวนะครับอากาศก็กำลังดีครับตอนนี้ ผมกำลังอยู่บนถนนเส้นหนึ่งบนดาวอังคารนะครับแต่วันนี้ผู้คนเงียบเหงามากครับ ทราบว่ากำลังมีเทศกาลเฉลิมฉลองอยู่อีกฟากหนึ่งของเมืองนะครับตอนนี้ผมกำลังเดินไปตามถนนนะครับ
คุณชัยเนิร์ดครับไม่ทราบว่าเทศกาลคือเทศกาลอะไรครับ
ผมยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับเดี๋ยวจะต้องไปให้ถึงที่ก่อนนะครับ
อ๋อครับ
อ๋อตอนนี้ผมถึงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในดาวอังคารแล้วครับ ชื่อว่าวัดกรามิงครับ อ๋อเป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากนะครับมีอายุประมาณ 25,000 ปีนะครับเป็นวัดของศาสนายีมาครับผม ศาสนานี้นะครับสืบทอดกันมาประมาณ 2,400,000 ปีได้แล้วนะครับว่ากันว่าเป็นศาสนาที่มีอิทธิพลเผยแผ่มายังโลกด้วยครับจนเป็นที่มาของอารยธรรมเช่นเมโสโปเตเมียอียิปต์ไปจนถึงกรีกโรมันเลยทีเดียวครับ ลักษณะของวัดนะครับจะคล้ายๆกับพวกอียิปต์หน่อยนะครับตอนนี้ผมจะเดินไปตามถนนเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยพบชาวดาวอังคารเลยนะครับ ผู้คนบางตามากครับ
คุณเชเนอร์ครับไม่ทราบว่าชาวดาวอังคารนี่หน้าตาเป็นยังไงอะครับ
ผมจะอธิบายยังไงดีจะมีลักษณะคล้ายๆกับแมวนะครับ ผสมกับจิ้งจกครับ ครับผมแต่ก็ดูน่ารักดีนะครับ
ครับคุณเชเนอร์ครับ
ตอนนี้ผมมาถึงอีกฟากหนึ่งของเมืองแล้วครับผมอยู่ตรงจัตุรัสเทียนอูเมิ่งครับ อ๋อ
อะไรนะครับจัตุรัสเทียนอู่เมิ่งอะครับ
ครับผมโอ้โหตอนนี้
ทำไมชื่อคล้ายๆจัตุรัสในประเทศจีนเลยฮะ
อ๋อได้ข่าวว่าทางจีนเนี่ยได้รับอารยธรรมจากชาวดาวอังคารมานะครับไปตั้งชื่อครับ
อ๋อครับ
อ๋อโหผู้คนเยอะมากเลยครับตอนนี้ แน่นขนาดเลยครับตอนนี้เต็มจัตุรัสไปหมดครับอ๋อผมรู้แล้วครับเขากำลังมีเทศกาลสงกรานต์กันอยู่ครับวันนี้นี่ครับ
ที่ดาวอังคารมีเล่นสงกรานต์กันด้วย
ครับผมนี่ครับเขากำลังสาดน้ำกันอยู่ครับ อ๋อคนเยอะมากครับตอนนี้ อ๋อเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสัมภาษณ์ชาวดาวอังคารดูสักคนหนึ่งนะครับว่าเขามีที่มาที่ไปยังไงกับประเพณีของเรานะครับ
ครับคุณเชเนอร์ครับ
สวัสดีครับ
วางนาแก ปาคานีโนเวน
อ๋อครับ อ๋อคือต้องบอกท่านผู้ฟังก่อนนะครับว่ากระผมได้กินวุ้นแปลภาษาเข้าไปแล้วนะครับจึงสามารถสื่อสารกับชาวดาวอังคารได้อย่างเป็นปกตินะครับ ไม่ทราบว่า ประเพณีสงกรานต์นี่คุณมีที่มาที่ไปยังไงครับ
อีลูกมาดวักมีฟเบลสีเสียด้วยแล้วปาโดปีสมี
อ๋อครับผม อ๋อเขาบอกว่าคือเผอิญมีชาวดาวอังคารคนหนึ่งเขามาเที่ยวเมืองไทยครับแล้วก็เผอิญเขาติดใจกับประเพณีนี้ครับเขาก็เลยเอาไปเผยแพร่ที่ดาวของเขาครับ
ครับ
ครับตอนนี้กำลังเป็นที่สนุกสนานมากครับชาวดาวอังคารสาดน้ำกันใหญ่ครับ โอ้มีอีกฟากหนึ่งครับตอนนี้มีกำลังเชิดสิงโตกันด้วยครับ
มีเชิดสิงโตด้วยเหรอครับ
ครับผม สิงโตนะครับอ๋อคล้ายๆบ้านเราเลยครับคล้ายๆช่วงตรุษจีนนะฮะมากันแล้วครับตอนนี้ขบวน
ไม่ทราบว่าสิงโตนี่หน้าตาเป็นยังไง
สิงโตเหมือนของบ้านเราเลยครับแต่เอ๊ะผมว่ามันดูเหมือนมีชีวิตมากเลยครับตอนนี้
มันเป็นมีชีวิตจริงไหมครับหรือว่าเป็นหุ่นยนต์
เดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจนะครับมันอยู่ห่างมากครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีนึงนะครับ
ครับ
มาดูอีกด้านนึงครับตอนนี้กำลังมีการปะแป้งกันอยู่นะครับ ชาวดาวอังคารจะมีประเพณีพิเศษในการปะแป้งนะครับคือเขาจะแปะเฉพาะส่วนที่เป็นอวัยวะที่เรียกว่าคึบพุชนะครับ
คุณเชนนครับอวัยวะคือปุชนี่มันหน้าตาเป็นยังไงครับ
เป็นอวัยวะที่คล้ายๆกับนิ้วชี้นะฮะแต่จะอยู่บริเวณท้องครับ เดี๋ยวผมจะลองถามเขาดูนะครับว่าใช้ทำอะไรนะครับ ไม่ทราบว่าอวัยวะนี้เขาใช้ทำอะไรกันเหรอครับคุณ อ๋อเขาบอกว่า <laughs> มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ไม่สามารถบอกได้ครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับเอามาดูทางเชิดสิงโตอีกทีครับอ๋อตอนนี้ขบวนเคลื่อนใกล้เข้ามาแล้วครับโอ้โห
ครับครับ
โหยิ่งดูใกล้ๆผมยิ่งรู้สึกว่ามันมีชีวิตมากเลยครับตอนนี้
คุณเชเนอร์ลองจับมันได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะครับยังอยู่ประมาณไกลพอสมควรนะครับ เอ๊ะผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีชีวิตมากๆเลยครับตอนนี้ มันกรอกตาได้เลยครับ
เขามีคนเชิดอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ
ใช่ครับมีคนเชิดอยู่แต่ว่า ดูผิวหนังมันเหมือนมีเหงื่อออกด้วยครับ เออ เอ้ย
อืม
มันเดินมาทางผมนะครับตอนนี้มองมาทางผมด้วยครับ แปลกมากเลยครับ
ครับ
เออเอ๊ะ
ว่าไงครับคุณเชเนอร์ครับ
ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วครับตอนนี้เพราะว่ามันเมื่อกี้มันสักครู่มันขี้ออกมาครับ
ไหนคุณเชเนอร์บอกมีคนเชิดไง
ครับแต่เมื่อกี้มันขี้ออกมาจริงๆครับ ผมตกใจมาก เอ๊ะเอ๊ะ
ผมชักอยากรู้ครับคุณเชเนอร์เข้าไปดูใกล้ๆกว่านี้ได้ไหม
เออ เออไม่ต้องให้เข้าไปใกล้ครับมันเข้ามาหาผมเองนะครับตอนนี้เอ้ยผู้คนในจัตุรัสเป็นอะไรกันไม่ทราบครับตอนนี้ทุกคนมองมาทางผมหมดเลยครับ เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบครับตอนนี้ เออ
ฮัลโหลคุณเชเนอร์ครับ
ฮัลโหล ครับครับ สิงโตครับสิงโตเดินมาทางผมนะครับโอ้ตอนนี้ผู้คนส่งเสียงกันใหญ่เลยครับไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นครับ
ฮะ
เฮ้ย แย่แล้วครับ โอ้แย่แล้วครับคุณเกียวโกะครับ
ว่าไงครับ
ผมได้ยินเขาพูดกันครับว่าวันนี้เป็นวันมงคลของเขาครับเขาจะมีเทศกาลกินเจครับ
กินเจเหรอครับ
ครับ แต่ว่าการกินเจของเขาคือการกินของแปลกครับ เออ
ยังไงนะครับคุณเชเนอร์ฮะเขาไม่ได้กินผักกันเหรอครับ
เอ้ยแย่แล้วครับตอนนี้ทุกคนครับมาลุมผมใหญ่เลยครับ ชาวดาวอังคารมาลุมผมโอ้แย่แล้วครับโอ้ยสิงโตมาเดินมาทางผมแล้วครับ
คุณเชเนอร์อย่าเพิ่งหนีนะครับ
เอ้ ยมันอ้าปากแล้วครับเอ้ยคุณเกียวโกะครับผมได้ยินว่าเขาจะมีการโจมตียานอวกาศจากโลกมนุษย์ด้วยครับ
ล้อเล่นหรือเปล่า
จริงๆอ่ะ คุณเกียวโกะคุณเกียวโกะครับโอ๊ย
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
แย่แล้วครับหนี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 เท่านั้นครับอย่า อย่ากินผมโอ๊ยผมไม่ใช่ของแปลก คุณเกียวโกะหนีไป
ฮัลโหลคุณเชเนอร์ครับ คุณเชเนอร์ครับ ผมว่าถ้าจะเป็นเรื่องล้อเล่นกันนะครับ ขณะนี้ที่พื้นผิวดาวอังคารมีลำแสงแปลกๆอยู่นะครับผมกำลังจะเข้าไปดูใกล้ๆว่าลำ
คาดว่าท่านผู้ฟังคงได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับดาวอังคารกันไปบ้างแล้วนะครับ และสำหรับผู้ที่สนใจคิดจะไปท่องเที่ยวดาวอังคารสามารถติดต่อผ่านเอเย่นทัวร์ได้ที่ 091740174 นะครับ คิดว่าท่านผู้ฟังคงจะสนใจกันไปท่องเที่ยวกันนะครับ เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวกันมากๆเลย และสำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องลาไปก่อนสำหรับครั้งหน้ารายการตะลุยแดนต่างดาวของเราจะพาท่านผู้ฟังทุกท่านไปสำรวจดาวพลูโตกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเท่านี้ สวัสดีครับ
รายการ
รายการ
ตะลุยแดนต่างดาว
ตะลุยแดนต่างดาว
ดำเนินรายการโดย เยมา รุจิโรจน์สกุล